Wait a minute. Who are you?
อ้าวแล้วสาคูครับขยับรถเข้ามาล่วงรถเจอ FMP แดง
เฮ้ย
เก็บไป
ฟูจิออม
C4 อยู่ที่ไกลนะ
ไปบีบีเลยเอามา
จะได้คิวแบบกระหน่ำกระหน่ำบ้างหรือเปล่าครับสำหรับคุณฟูจิออมแล้วตัดมาที่ดาเลนก่อนครับยิงกันไปก่อนครับ
จอมาดักหน่อย
เมื่อสักครู่นี้ไกลนะที่สั่งจะมา bomb B แต่ตอนนี้ที่วางอยู่นะ bomb A ครับ <laughs> สั่ง bomb B แต่วาง bomb A ครับ
โอ้โห มันเป็นการหลอกมันเป็นการหลอก
FMP ขายเพื่อนหรือเปล่า
ผมเริ่ม
Wait a minute. Who are you?
ถ้าเป็นผมนะตอนนี้ผม คุณกายจริงด้วยครับพี่เมฆคุณกายน่า
เอา
ไปทางห้อง
สงสัยตรงนี้เนี่ย
ปุ่มแดงแล้วก็ห้องขวาเลยอ่ะ
บอกแล้วกายอ่ะ
เมื่อกี้พี่อยู่กับแพนด้า
ผมอยู่กับพี่โซไซเบอร์อ่ะเดินมาทางเดียวกันแล้วก็เจออ่ะ
เมื่อเจ้าพี่ไอ้ไม่ใช่ว่ะ
เฮ้ย เอ้าพี่เอ็ม
ไอ้ไม่ใช่พี่ไอ้ไก่น่าแน่นอนเลยโอ้เกิน
โยนใส่ผมอ่ะไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
มันจะใช้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ผม
ไอ้กายเนี่ยเล่นเป็นครับ
พี่กายกาจอ
เย้ชนะ
ด พี่กายกาจอด
แก่ใจผมได้เลยครับ